ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา สินค้าไทยได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในเวียดนาม เนื่องจากคุณภาพที่ได้มาตรฐาน และชื่อเสียงในตลาดโลก สินค้าไทยหลายชนิดกลายเป็นตัวเลือกแรกของผู้บริโภคชาวเวียดนาม ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ดูแลบ้านหรือของใช้ส่วนตัว ความนิยมนี้ทำให้เกิดปรากฏการณ์การปลอมแปลงสินค้าไทยในเวียดนามเพิ่มมากขึ้น ซึ่งสินค้าปลอมเหล่านี้ มักจะถูกวางจำหน่ายในราคาที่ต่ำกว่า และเสี่ยงต่อความปลอดภัยของผู้บริโภค สวัสดีครับทุกท่าน สินค้าของไทยเรานั้น ก็ได้ถูกส่งออกไปขาย ในประเทศเพื่อนบ้านหลายๆประเทศนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือเพื่อนบ้านอย่างเวียดนาม ซึ่งปัจจุบันนี้สินค้าไทยในประเทศเวียดนาม เป็นที่ต้องการอย่างมากนะครับ ร้านขายสินค้าไทยในเวียดนาม ก็มีจำนวนเยอะขึ้นเรื่อยๆ ตามกลุ่ม Facebook ก็มีกลุ่ม ขายสินค้าจากไทยหลายกลุ่ม แต่เท่าที่เห็นเยอะมากๆคือ สินค้าประเภทน้ำยาปรับผ้านุ่ม ที่ได้รับความนิยมอย่างมาก ในประเทศเวียดนาม จากความนิยมนี้นะครับ ก็ทำให้เกิดการผลิตสินค้าปลอมออกมา ตำรวจเวียดนามก็จับได้เรื่อยๆนะครับ เช่นเดียวกับข่าวนี้นะครับ สำนักข่าวของเวียดนาม อย่างเวียดนามเอ็กเพรสได้รายงานข่าวนี้ไว้นะครับ เมื่อไม่นานมานี้หน่วยงานตำรวจ ในจังหวัดหึงเยนของเวียดนาม ได้เปิดโปงโรงงานลักลอบ ผลิตสินค้าปลอมประเภทน้ำยาซักผ้า น้ำยาปรับผ้านุ่มและน้ำยาล้างจาน ซึ่งอ้างว่ามีต้นกำเนิดจากประเทศไทย เจ้าของโรงงานคือลืองงอกตวนวัย 34 ปี ถูกกล่าวหาว่าดำเนินการผลิตและจำหน่ายสินค้าปลอมในตลาด โดยเลียนแบบสินค้าจากแบรนด์ดังของไทย เช่นดีนี ไฮยีน และไหลป้อนเอฟ ซึ่งเป็นที่นิยมอย่างมากในเวียดนาม การสืบสวนพบว่าโรงงานนี้ตั้งอยู่ในหมู่บ้าน DOXA นายตวนเริ่มต้นการผลิตสินค้าปลอมตั้งแต่ปี 2023 จนถึงเดือนพฤษภาคม 2024 ตำรวจสามารถยึดอุปกรณ์การผลิต สารเคมี วัตถุดิบ รวมถึงฉลากปลอมจำนวนมากจากโรงงานของตวน สินค้าที่ถูกผลิตออกมามีราคาขายต่ำกว่าสินค้าของแท้มาก โดยขายอยู่ที่ประมาณ 20,000 ถึง 40,000 ดงต่อลิตร หรือประมาณ 30 ถึง 60 บาท ในขณะที่สินค้าของแท้จากแบรนด์ไทย มีราคาสูงกว่าหลายเท่า เช่นน้ำยาซักผ้าขนาด 3 ลิตรจากแบรนด์ไทย จะมีราคาประมาณ 200,000 ดง หรือประมาณ 300 บาท เหตุการณ์นี้สะท้อนถึงความนิยมของสินค้าไทยในเวียดนามที่เพิ่มมากขึ้น คนเวียดนามมักมีความเชื่อมั่น ในคุณภาพของสินค้าไทย ไม่ว่าจะเป็นของใช้ในครัวเรือน ผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพหรือเครื่องสำอาง นั่นทำให้สินค้าจากประเทศไทย ได้รับความนิยมอย่างกว้างขวาง แต่ในขณะเดียวกัน ความต้องการสินค้าของไทยที่เพิ่มขึ้นนี้ ก็เปิดโอกาสให้เกิดการปลอมแปลงขึ้นในตลาด เพื่อตอบสนองผู้บริโภคที่ต้องการสินค้าที่มีราคาถูกกว่า แม้ว่าสินค้าปลอมเหล่านี้จะมีราคาถูก แต่ความเสี่ยงต่อผู้บริโภค ในด้านความปลอดภัยนั้นสูงมาก ผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ปลอมอาจได้รับสารเคมีที่ไม่มีคุณภาพ ซึ่งอาจก่อให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพ การเปิดโปงโรงงานปลอมแปลงในครั้งนี้ จึงเป็นสิ่งสำคัญในการปกป้องผู้บริโภค และย้ำเตือนถึงความจำเป็น ในการระวังและเลือกซื้อสินค้าจากแหล่งที่เชื่อถือได้ ความคิดเห็นของชาวเวียดนาม ต่อปัญหาการขายสินค้าปลอมในตลาด โดยมีการเรียกร้องให้ผู้ผลิตสร้างแบรนด์ของตนเอง และเน้นความสำคัญของคุณภาพ และความปลอดภัยของสินค้า บางคนได้เตือนถึงการหลอกลวงผู้บริโภค ที่เชื่อว่าสินค้าไทยมีคุณภาพดี และแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับสินค้าปลอมที่คล้ายของจริง นอกจากนี้ยังกล่าวถึงราคาสินค้าในเวียดนามที่ถูกกว่าจากไทย บางคอมเมนต์ก็แสดงความกังวลเกี่ยวกับการซื้อออนไลน์ที่ไม่มีใบรับรอง ควรเลือกซื้อสินค้าที่มีคุณภาพและสามารถตรวจสอบได้ หลังจากนี้นะครับ เราไปฟังความคิดเห็นชาวเวียดนามกันครับ ความคิดเห็นได้นำมาจากเว็บไซต์ ของสำนักข่าวเวียดนามเอ็กเพรส เรามาเริ่มที่คอมเมนต์แรกกันเลยครับ คอมเมนต์แรกนะครับ ในเมื่อคุณสามารถผลิตมันได้ ทำไมไม่สร้างแบรนด์ของคุณเองล่ะ แรกๆอาจจะยากสักหน่อย แต่จะเสถียรทีหลัง เมื่อผู้ใช้พอใจกับคุณภาพและราคาแล้ว แล้วก็มีชาวเวียดนามมาตอบเม้นนี้นะครับ พวกเขาไม่สามารถผลิตมันได้ แต่พวกเขาจะผสมสารเคมีเพื่อสร้างผลิตภัณฑ์นั้น การผลิตต้องมั่นใจในคุณภาพและปลอดภัย ต่อสุขภาพของผู้บริโภคทุกอย่าง ต้องมีผลการทดสอบก่อนจึงจะหมุนเวียนได้ นั่นเป็นสาเหตุที่ทางการ เตือนผู้บริโภคอย่ามองแต่ของถูก และซื้อสินค้าปลอม ที่อาจทำให้ตัวเองเจ็บป่วยได้ คอมเมนต์ต่อมาครับ หลายๆ คนมีความประสงค์ร้ายมากยิ่งขึ้น โดยขายสินค้าปลอมในราคาที่สูงกว่าของจริง เพื่อแกล้งทำเป็นว่าเป็นของจริง คอมเมนต์ต่อมาครับ คิดว่าทำสินค้าปลอม เพื่อหลอกลวงผู้บริโภคแล้วจะไม่มีใครรู้หรือ ตอนนี้พอถูกจับได้ พวกแบบนี้ควรจะถูกส่งเข้าคุกสักระยะหนึ่ง และปรับเงินให้เยอะๆ จะได้เข็ดกับการทำธุรกิจที่หลอกลวงแบบนี้ คอมเมนต์ต่อมาครับ ส่วนใหญ่ก็หลอกพวกผู้บริโภค ที่มีความคิดว่าสินค้าไทยดีมาก คอมเมนต์ต่อมาครับ เมื่อก่อนเคยขายสินค้าจากไทย มีประสบการณ์มาบ้าง ยังต้องยอมรับทีมที่ทำสินค้าปลอมพวกนี้เลยนะ สินค้าปลอมแต่บรรจุภัณฑ์และขวดคล้ายของจริงเกือบ 90% คุณภาพน้ำยาซักผ้า ยังมีกลิ่นหอมเข้มกว่าของจริงอีกด้วยซ้ำ คอมเมนต์ต่อมาครับ โรงงานผลิตสินค้าปลอม มักจะตั้งอยู่ในจังหวัดเล็กๆ รอบๆเมืองใหญ่ คอมเมนต์ต่อมาครับ หลายครั้งที่มีโอกาสไปประเทศไทย คนก็มักจะฝากซื้อของต่างๆ พอแจ้งราคาไปกลับบอกว่า ซื้อในเวียดนามถูกกว่า บางอย่างราคาถูกกว่าครึ่งหนึ่งอีก ทั้งๆที่เป็นการซื้อฝาก ยังไม่ได้คิดค่าน้ำหนักหรือกำไรอะไร คนที่ไม่รู้ก็อาจจะคิดว่า เราคิดราคาสูงเกินไป คอมเมนต์ต่อมาครับ จะเป็นคอมเมนต์สุดท้ายนะครับ เงินที่จ่ายก็ได้แบบนั้นแหละ ทุกคนมักจะหลงไหลในราคาที่ถูก และของที่ขายออนไลน์ที่ไม่มีใบรับรอง ยืนยันแหล่งที่มาของการนำเข้าเลย ทำให้ถูกหลอก ให้เป็นผู้บริโภคที่ฉลาด ซื้อสินค้าที่มีคุณภาพและน่าเชื่อถือ สินค้านำเข้าที่ถูกต้องตามกฎหมาย ตรวจสอบและติดตามได้ง่าย ผ่านเอกสารของศุลกากร ครับนี่ก็เป็นแค่ความคิดเห็นบางส่วนนะครับ ไม่ใช่ความคิดเห็นทั้งหมด สินค้าปลอมก็ไม่ใช่แค่ที่เวียดนาม ขนาดในไทยเองก็มีสินค้าปลอมเยอะมากๆ ยังไงเลือกซื้อสินค้าอย่าเลือกแค่ว่า ราคาถูกอย่างเดียวนะครับ ผมได้ทิ้งลิงก์ข่าวไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ เนื้อหาในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร ฝากไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ